Remember โอเค เดี๋ยวเราต้องไปดูของคนอื่นอีกนะครับ ว่าแบบมีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุครั้งนั้นหรือเปล่า อันนี้เราน่าจะย้อนกลับไปช่วงไหนเอ่ย ช่วงที่กำลังขับรถกลับหรือเปล่า โหลดนานนะ Nintendo เนี่ยหมุนเข้าไป ล้อเนี่ยหมุนอยู่นั่นน่ะ เออเนี่ย ตอนที่ผม โอเค ไว้ก่อน ไว้ก่อน อ้าว มาที่พี่สาวแล้ว เบรกของหล่น โอ้ อย่าบอกนะ เฮ้ย นี่มันจุดเดียวกันเลย จุดเดียวกับที่เราขับมาเลยทุกคน โอ้ โอ้ย รอบแรกหักซ้าย รอบนี้หักขวา อ๋อ เขาจะย้ายบ้านแล้วของเขาหล่น หรือว่าตอนแรกที่เขาเอาที่เปิดกระป๋องมาคืนเพราะเขาจะย้ายบ้าน เป็นไปได้ เป็นไปได้ โอ้ โอเค ความทรงจำใหม่มาครับ อ้าว เราไปแก้ไขอดีตของเด็กแล้วนี่นา ยังมีอันอื่นอีกเหรอ อันนี้เป็นเสียงในหัวนะ ผมพูดให้ <laughs> โอเค โอเค มันมีประตูอื่นเปิด ประตูอะไรล่ะ มันอยู่ข้างๆปล่องไฟ ตรงนี้เปล่า นี่ โอเคครับ โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย เฮ้ย อุ้ยท้อง อันนี้อาจจะเป็นภาพอนาคตแล้วหรือเปล่า เพราะว่าจูนเสียชีวิตก่อนที่จะคลอดใช่ไหม เพราะตอนแรกยังจะไปเซอร์ไพรส์อยู่เลยว่าแบบ ว่าเขาท้องเลย อันนี้คืออะไร ชุดลูก ชุดเด็กครับทุกคน โอ้โห ไปหาจูนก่อน หาจูน หาจูน จูน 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 โอ้โอ้ ล้ม ล้ม อุ้ย จะคลอดเหรอ อุ้ย จูนจะคลอดครับ จูนจะคลอด จูนจะคลอด อุ้ย แสดงว่ามีลูกจริงๆเหรอ อุ้ย อะไรอ่ะ ทำไมนั่งรถเข็นน่ะ แท้งลูกเหรอ เฮ้ย ผมว่าใช่แน่ๆเลยครับทุกคน ผมว่าเขาแท้งลูกแน่เลย โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันที่ความทรงจำของพี่สาวกันดีกว่า คือเรารู้แหละว่าเขาจะย้ายบ้านน่ะ แต่ของเขาหล่น ก็ขับรถของเขาหล่นมันก็ไม่แปลกนะ แต่ทำไมถึงหล่น โอเค ไป โอเค โอ้ย เกมผีปะเนี่ย <laughs> เกมผีแน่ๆเลย ผีจูน save her นี่ไงครับ save her โอเค แตะเข้าไป โอเค ยังไงต่อ เสียงขีดเขียนสักอย่าง ขีดเขียนแล้วก็ฉีกมาขยำเหรอ หรือแบบวาดรูปไม่สวย วาดรูปแบบไม่พอใจตัวเองงี้หรือเปล่า เป็นไปได้นะ ผมต้องขออภัยด้วยนะฮะว่าตอนที่จะตัดคลิปเมื่อกี้ผมลืมพูดนะครับ คือผมหาจังหวะตัดอยู่ โอเค มาที่พี่สาวกันแล้ว จะย้ายบ้านจริงๆด้วย อ๋อ นี่คือภาพความทรงจำในหมู่ เอ้า แอบชอบเหรอ แล้วเขาข้างเดียวเหรอ ทำอะไรไม่ได้ เพราะเขามีแฟนอยู่แล้ว อุ๊ย อ๋อ นี่คือจะย้ายบ้านเพราะว่า แบบไม่อยากเห็นหน้าเขาหรือเปล่า เพราะแบบ โอ้โห เฮ้ย มันเริ่มลึกแล้วนะ เรื่องอะ มันเริ่มแล้วนะ แบบมีเรื่องความรักแบบมือที่3 อย่าเรียกว่ามือที่3เลย เพราะเขาก็ไม่ได้เข้ามาแบบแทรกแซงอะไรนะครับ อ๋อ นี่ไง ที่เปิดกระป๋อง ก่อนจะไปขอเจอหน่อยนึง เอาที่เปิดกระป๋องไปคืนนะ เคาะเคาะเคาะ ฮ่า ก็ว่าทำไมทำท่าทางเขินๆ ชอบกันอยู่นี่เอง ไม่ใช่ชอบกัน ชอบผู้ชายกันอยู่ โอเค เอามาคืน อันนี้ไง เขินเขิน เอา มีแตะ <laughs> มือ แตะแบบ เจ๊ จะพูดอะไรฮะ ไม่ได้พูดนะครับ เขินเขินเขิน ตัดภาพไป ไหนเก็บของ เก็บอะไรเจออะไรหรือเปล่า ไม่เจอ หนังสือรูปนี่คือทิ้งเลยเหรอ มีรูปคนอื่นอยู่ด้วยนะครับ เก็บไว้หน่อยดีไหม เก็บ โอเค สุดท้ายเก็บ อย่างน้อยก็เก็บไว้เป็นความทรงจำ ไม่มีใครรู้หรอก ไม่เป็นไร อ่ะ โอเค ลุยงาน โอ้โห อ๋อ อยู่บ้านคนเดียว เป็นผู้หญิงคนเดียวเลยนี่นะ โอ้ แล้วบ้านใหญ่โตมาก แล้วไม่มีใครมาช่วยคนเลยนะครับเนี่ย สตาร์ทรถ น่าจะเป็น คู่เราสองคนนะ สตาร์ทรถไป โอเค สรุปจูนท้องหรือเปล่าเนี่ย คือท้องแหละ แต่ว่าตกลงเสียชีวิตก่อนที่จะท้องป่องหรือว่ายังไง ผมไม่เข้าใจ ตอนนี้ผมยังไม่เข้าใจเลย โอเค ไปต่อครับ อ่ะ มาที่เรื่องของพี่สาวกันนะครับ โอ้โห เก็บของเสร็จเรียบร้อยคนเดียว เหลือกล่องเดียวเดียวเดียว โอ้ เฮ้ยผมชอบหมู่บ้านที่แบบอย่างเงี้ย ในประเทศไทยจริงๆมีไหมไม่น่ามีโอเคเก็บของยกกล่องขึ้นมา โอเคครับผมจะบอกว่า part ที่แล้วนะเรื่องที่ผมตัดคลิปอะที่ผมไม่ได้บอกก่อนเพราะว่าผมกะไม่ถูกผมจะตัด part ตรงไหนตอนนี้ผมจะบอกแล้วผมจะตัด part ช่วงที่เราอะสามารถช่วยจูนได้แล้วนะครับแล้วก็กลับไปที่บ้านใช่ไหมแล้วมันก็จะไปเปิดประตูบานใหม่อะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวผมจะตัด part ตรงนั้นนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะ โอเคครับตะกี้เราเปิดประตูไม่ได้วางก่อนไหมล่ะ <laughs> วางก่อนไหมล่ะคุณ วางได้นะครับ เปิดเอียด โอเค ผู้หญิงคนเดียว บ้านสวยนะเอาจริงๆนะเราต้องเปิดตรงนี้ใช่ไหมอุ้ยอุ้ยอะไร โธ่คุณพี่ อันนี้มันหญ้าเฉยๆคุณจะตกใจอะไรครับเนี่ยผมเปิดประตูให้ กรีดวีดวายซะแบบนึกว่าเจองูให้ตายเถอะ โอเคครับเดินไปอุ้ย ลื่นเหรอลื่นแน่ๆเลยใช่ไหมโอเคงั้นเราต้องไปหาอะไรมากวาดถูกไหม บ้านพี่อ่ะบ้านพี่มีไม้กวาดผมรู้อย่าให้ผมต้องเดินออกไปหาบ้านอื่นเลยนั่นไงออกแล้วเข้าไม่ได้ด้วย เอ๊ จะไปยืมของบ้านตัวเอกได้หรือเปล่าหมายถึงบ้านของเราอะนะก็ไม่น่าได้เพราะว่าเขาออกไปแล้วอันนี้บ้านใครนี่ไม่รู้ เปิดประตูตรงนี้แทนได้ไหมนี่ไงเปิดประตูตรงนี้ ไม่ต้องกวาดไม่ต้องกวาด <laughs> ไม่ต้องกวาด เปิดตรงนี้แทนโอเค ไปครับ ไปเฮ้ยนั่นไงนั่นไงคราดเอาไว้ถาง อ๋อของเราต้องมาเก็บหลังรถตรงนั้นนะโอเคโอเคเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะอู้โทษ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 โอเคครับวางไว้ คราดใช่ไหมเราต้องเข้าบ้านตัวเอกนะ มุดโอ้ยโอ้ยมันหนักเกินไป ต้องหาอะไรมาถ่วงน้ำหนักก็ไม่ต้องสืบเลย ตะกี้ล็อกมันแบบสี่เหลี่ยมพอดีอย่างนี้ <laughs> สี่เหลี่ยมพอดี วางไปเลยครับ โอเค โอ้โหเปิดแบบอัตโนมือ โอเค ขอยืมหน่อยนะคุณ อันนี้ก็ต้องคืดคืดโอ้โห my god เราต้องคืดทีละที่เลยเนี่ย นึกว่าแบบกดทีเดียวหายหมดไม่เป็นไรผมขอวิ่งไปดูที่อื่นได้ไหมเผื่อเจอความทรงจำของพี่สาวบ้าง เฮ้ยนั่นไงนั่นไงสีฟ้าๆนั่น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 ในบ้านน้องในบ้านน้อง ไหนขอดูสิ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า เออ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ความทรงจำ memory ขอดูหน่อย อ๋อ move now so อ๋อคือเราย้ายมาที่นี่ตั้งแต่เด็กตอนแรกเราอยู่ในเมืองแล้วเราก็ย้ายเข้ามาที่นี่ โอเค อย่างน้อยเราก็รู้เรื่องราวของพี่สาวนิดนึงแหละ แงบแงบ จัดการจัดการ เอาให้สวย เอาให้สวย ไหนๆก็จะย้ายบ้านละ โอเค เราเอาคราดไปคืน บ้านเขาดีกว่า แล้วก็ขนของขึ้น ฟืบ อึ๊บ เก็บ โอเค เอาของขึ้นรถได้ วาง โอเคครับ อึ๊บ ของจะหล่น นี่ไง ของมันโคงเคง ต้องใช้เชือกมารัด อย่าบอกนะ แสดงว่าเราไปเอาเชือกจากคุณปู่กับหลานที่เล่นกันอยู่ได้ เฮ้ย เขาเล่นกันอยู่แล้วเราจะเอาได้หรอ เอาจริงมันเสียมารยาทหรือเปล่า ขอโทษนะ ขอเชือกหน่อยได้ไหมคะ เล่นว่าวอยู่ เล่นว่าว เล่นว่าว เอาได้ไหม ไม่ได้ ไอ้ เด็กมันว่างั้นนะครับ <laughs> ได้ไหมอ่ะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว เราจะต้องกลับไปแก้ไขในช่วงเวลาของเด็ก แล้วเราก็กลับมาที่ตัวนี้ กลับมาที่พี่สาวเพื่อที่จะเอาเชือก เราต้อง กลับไปขับรถใช่ไหม End the day โอเค อ่ะ ไปไป เอาละ กลับบ้านแล้ว กลับบ้านเลยล่ะ ย้ายบ้าน โอ้ คงแบบ คิดถึงอะเนาะ คืออยู่มาตั้งแต่เด็กอะ อยู่มาตั้งแต่เด็กแบบจนโตป่านเนี้ย ปะ ขึ้นรถเถอะ ทำใจนะ อือฮึ โอเค ขนของ อุ้ย เสียงเปิดประตู <laughs> นึกว่าเสียงตด โอเค สตาร์ทรถ โอเค ไป เลี้ยวซ้ายใช่ไหม นั่นไง นี่ไงทางนี้เลย ฝนตก โอเค ฝนตก พี่สาวก็ของหล่น trigger กัน รวมเป็น อีเวนต์ของหล่น ซึ่ง save ไม่ได้ โอ้ ลงมาเก็บของ นั่นไง หักขวาครับ อือหือ เสียงชนโคตรแรงอะ แรงจริง แรงมาก เราไปทำอะไรได้ไหมล่ะ กับเด็ก เราอาจจะต้องให้เด็กอะเล่นบอลกับหมา เพื่อที่เชือกอะจะได้อยู่กับลุง แล้วให้พี่สาวอะไปเอาเชือกกับปู่ ถ้างั้นน้องก็เป็นคนทำแฟนตายเหรอ หรือยังไงอะ มันไม่ได้สิ มันต้อง save มันต้อง save ทุกอย่างถูกไหม นี่ไง บังคับบอก บังคับเล่นกับหมาจริงเหรอ ลอง อย่างนี้สุดท้ายจูนก็ตายอยู่ดีปะ ผมว่ามันแปลกๆ เอ้ยหรือว่าถ้าเราปล่อยให้อีเวนต์นี้มันเกิดขึ้นอะนี่ไงเราเอาเชือกมาใช้ได้แล้วถ้าเราปล่อยให้อีเวนต์ที่เด็กเตะบอลกับหมาเกิดขึ้นอะแล้วถ้าสมมติเราเล่นไปเรื่อยๆครับไปจนถึงคนสุดท้ายอะตัวละครสุดท้ายแล้วตัวละครสุดท้ายจะมาแก้ไขของเด็กอีกทีปะ เออเป็นไปได้นะ เฮ้ยผมอยากให้มันจบ happy อะนี่ไงกลายเป็นอีเวนต์ลูกบอลแล้ว เดี๋ยวนะ เฮ้ย อ๋อเห็นเหตุการณ์ด้วยพี่สาวเห็นเหตุการณ์ด้วย โอเคครับเดี๋ยวเราไปเอาเชือกก่อนอ่ะรีไวล์อีกรอบนึง โอเค นี่ผมต้องยกของใหม่ไปนะ <laughs> ขอร้องเลย <laughs> อย่าเลย please โอเคก็เอาของไปวางตรงนี้ นี่ครับผมภาพมันโหลดไม่ค่อยได้เลย <laughs> เล่นใน Nintendo Switch นะครับ โอเคโอเคของหล่นของจะหล่น โอเค ไปกลับไปเอาเชือกกันคุณปู่คะคุณปู่ขอยืมเชือกหน่อยค่ะ คุณปู่เอ้ยยืมเชือกนะปู่คะ หนูจะย้ายบ้านแต่หนูไม่มีเชือกขอยืมหน่อยได้ไหมคะ มีอันเดียวซะด้วยสิจะเล่นว่าวยังไงล่ะทีนี้ เอาไปเถอะไม่เล่นแล้วว่าว <laughs> ก็หมายความแบบถ้าสมมติปล่อยให้น้องเล่นว่าวอะเราก็จะไม่มีเชือกมาพันรถแต่ถ้าปล่อยให้น้องเล่นกับหมาน้องก็จะเล่นกับหมาอยู่แค่นั้นโดยที่เรามีเชือกพันรถด้วยอะไรอย่างนี้ไง end the day โอเค ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ผมตกใจเสียงเปิดประตูทุกรอบเลยเอาจริงๆแมนแมนขับเร็วไปเลยของไม่หล่นแล้วของอยู่ เลี้ยว ไหนดูสิอยากเห็นเหตุการณ์อ่ะฝนตก โอเคเอาละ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  เราขับบ้านเอ้ยขับบ้านเลยเราขับรถกลับบ้านกัน แล้ว อ่าฮะ โอเคทำลายนี้ได้ผลใช่ไหม โอเค save จูนได้นะครับ เฮ้ยอะไรฮะอะไร ฮะ อ๋อนี่ไง โอ้ เออ อ๋อคือ มันต่อเนื่องกันเลย เราก็บีบแตรให้เด็กกลับขึ้นไปได้เดี๋ยวรถชน เฮ้ยไม่บอกลากันเลยเหรออุ้ยเศร้าอันนี้เศร้ามาก คือแบบ สวนกันแบบสวนเลยอะแล้วพี่สาวเขาแบบชอบอยู่ด้วยไม่ใช่เหรอตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของจูนแล้วอะไม่ใช่แค่เรื่องของครอบครัวเราแล้วนะที่เศร้าเป็นเรื่องของพี่สาวที่เศร้าเหมือนกัน อ่ะตื่นขึ้นมายังไม่เจอ ถ้ามันเล่นหมดทุกคนมันจะเจอจริงๆหรอ เริ่มโมโหแล้ว ตื่นมายังไม่เจอสักที ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังเหลือหนทางอยู่ โอเค รูปจูนมาแล้ว เราต้องไปแตะอีกครั้งใช่ไหม โอเคครับ งั้น part นี้ part ที่ 3 แล้วขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ part 4 เลย น่าจะเป็นเรื่องของคุณลุงยิงปืนหรือเปล่า นะ น่าจะอย่างนั้นนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย